รวบอย่างเดียวเลย
เปิ้นล้อรวบอ่ะมันสนใจเปิ้น
วันนี้เป็นไง
ฮะ
วันนี้รู้สึกยังไง
ไม่ไม่เป็นไรครับก็เด็กก็สู้เต็มที่แล้ว
ล้มบ่อยนะ
เขาก็รอรวบล้มล้ม โอเคนะ
น้องไม่ค่อยดีเลย พอทราบหมดครับ
เจ็บเจ็บก่อนต่อยด้วยครับ
เจ็บขาเลยเจ็บอะไร
เจ็บเท้าซ้าย
ไอ้ตอนท้ายไปโดนอะไรเตะไปโดนอะไร
ซ้อมกันนี่แหละครับแล้วพลิก
อ๋อ
เวลาเตะก็เลยแบบ
มันก็เลยไม่
มันจิ๊ดจิ๊ดขึ้นมามัน
ไม่เต็มที่ใช่ไหมออกมา ลูกล้มด้วยใช่ไหมโดนเขาเกี่ยวโดนเขารวบ
พอเราเตะช้า เราเตะเท้าเราเตะช้าเขาเกี่ยวได้สบายเลย
อ่า นั่นเลย ก็ถือว่าเรามาไม่ค่อยสมบูรณ์แน่นะ
ก็ ยอมรับครับยอมรับสภาพ
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า
เต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วเต็มที่ไม่มีใครจะมีเราเรารู้ว่าเราไม่สมบูรณ์ ถ้าหากสมบูรณ์แล้วแต่แบบนี้ก็ต้องโดนด่าแต่นี่มันไม่ไม่สมบูรณ์ โอเค
ขอโทษใครบ้างน้องฝากแฟนคลับทั่วประเทศเลย
ขอโทษใครไหม
ก็ก่อนอื่นก็ขอโทษผู้พี่ครับขอตามลำปางครับ ไฟนี้ทำไม่สำเร็จ ก็ขอโทษแฟนคลับทุกคนครับเต็มที่แล้วครับผมไฟหน้าจะทำให้ดีกว่าเดิมครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบใจมาก